สวัสดีครับ จั๊มพ์พิสิฐพลครับ
อ่าอ่าวันนี้มาร่วมงานสุพรรณหงส์
ใช่ ครั้งที่ สามสิบสาม
แต่เรามาบ่อยแล้ว
เฮ้ย ครั้งที่สองครั้งที่ใช่ คือรอบที่แล้วเนี่ยผมมาในฐานะเขาเรียกว่า ผู้เข้าชิง แต่ว่ารอบนี้เนี่ยมาในฐานะคนส่งมอบรางวัล ใช่ใช่ผู้มอบรางวัลแล้วก็เข้าร่วมงาน
แล้วเราแอบมาเชียร์ใครเปล่าครั้งนี้
โอ้โหจริงๆเนี่ยผมเชียร์ทุกคนเลยนะ เพราะว่าผู้เข้าชิงทุกคนเนี่ยแบบเรียกว่าเบียดกันมาเลยอ่ะใช่แต่ละคนแบบเต็มที่กับผลงานมากๆ แล้วก็แบบ ผลงานเป็นที่ประจักษ์มากๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่ะโอเคเดี๋ยวเรารอลุ้นด้วยกันกับน้องสาม
ใช่รอลุ้นด้วยกันครับ
แต่ว่าล่าสุดเอ็มชอยเราไปเดินกับน้องเนย
น้องอ่าฮะอ่าฮะ
อะไรอ่ะ
โอเค <laughs> โอเคโอเค
เปลี่ยนพี่เปลี่ยนเรื่องเรื่องเร็วเลยใช่ไหม
เอ่อใช่ใช่ใช่ตอนแรกฟังเป็นน้องเตยไม่ใช่อะไรอ๋อน้องเนยน้องเนยใช่ใช่
น้องเตย
<laughs> โอเค
เราก็คือแบบว่าห่วงน้องเนยเดิน
ใช่
บ้างลูกออกมาก็แบบว่าหนุ่มหล่อกับสาวสวยเลย
ถูกต้องคือวันนั้นเนี่ยน้องเนยต้องบอกว่าสวยเป็นพิเศษนะมีการติดขนตรงขนตาคือคือแบบนางโตขึ้นแล้วจริงๆอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องให้ <laughs> แล้วก็แค่ว่าเราก็เหมือนไปช่วย support น้องหมายถึงว่าคอยดูว่าน้องเดินได้ไหมอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยใช่
แบบว่าจังหวะแบบเอ้ยน้องเนยเดี๋ยวเราจะเดินก้าวซ้ายก้าวขวาต้องโพสอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเฮ้ยจริงๆน้องเขาเป็นอยู่แล้วจริงๆเราเนี่ยเราเราแค่สบตาน้องเรารู้เลยว่ายังไงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราก็จะคอย entertain น้องด้วยแบบคุยกับน้องอะไรอย่างเงี้ยเท่าที่ได้แบบว่าก็จะ ระหว่างทางที่ลงมาอะไรเงี้ยก็สนุกดีครับ
ก็คือดูแลไป
ใช่ ดูแลไปใช่
แต่รูปออกมาก็คือเอ้ยน่ารักนะเป็นแบบว่าพี่จั๊มกับน้องเนยเลย
<laughs> โอ้โหขอบคุณครับขอบคุณครับเป็นเนี่ยแหละคนน่ารักสองคนมาอยู่ด้วยกันนะนะ
อ่า ได้ได้ได้
<laughs>
อ่ะอัปเดตหน่อยเลย
ครับ
เพลง
เพลงใช่ไหมเดี๋ยวกำลังจะปล่อยแล้วอาทิตย์หน้าครับผม
อาทิตย์หน้าเหรอ
ใช่อาทิตย์หน้า
พี่ก้องบอกว่าตุลาแต่ว่าก็คือก่อนใช่ไหม
ใช่เพราะว่าตอนนี้เลื่อนมาแล้ว เพราะว่าเหมือนกับทุกอย่างเสร็จสรรพพร้อมปล่อยก่อนเวลาก็เลยแบบว่าโอเคทำการ ปรึกษาทีมงานแล้วก็ปล่อยได้เลยอะไรเงี้ยใช่
ปล่อย spoil อะไรไปบ้างแล้ว
spoil เอ่อ key visual ไปแล้ว concept concept สองอันแล้วก็ มีเอ่อปล่อย plan ไปแล้วว่าจะปล่อยวันไหนอะไรยังไงใช่ใช่แต่ว่าก็
แนวเพลงอะไรพวกนี้ไปยัง
แนวพงแนวเพลงเนี่ยคนอาจจะได้ยินแล้วจากโพสต์ล่าสุดเพราะว่าเรามีการแปะเพลง intro เล็กๆน้อยๆไปอย่างเงี้ยครับก็ อาจจะ เป็น feel ถ้าใครยังไม่รู้ก็คืออาจจะเป็น feel แบบ อาร์ แอนด์ บี สนุกสนุกอะไรเงี้ยแต่ว่าอาจจะทำให้ทุกคนเนี่ยรู้สึกอยากขยับร่างกายมากขึ้นอะไรเงี้ย
ก็คือครั้งนี้ได้ขยับแล้ว
ได้ขยับแล้ว
เราลองขยับก่อนไหมเราลองขยับไหม
เฮ้ย ขยับได้เดี๋ยวเป็นท่านะ
เออ
<laughs> เดี๋ยวใน เอ็ม วี ต้องบอกว่ามีขยับกันให้เห็นแบบ จัดเต็มแน่นอน
นางเอก เอ็ม วี มา บอกยังบอกยัง
รู้ได้ไงว่ามีนางเอก
มันต้องมี
<laughs> คุณไปเห็นมาจากไหนเนี่ยคุณอ๋อแต่
spoil มาหน่อยเพราะคนอื่นยังไม่เห็นใช่ไหม
อะไรนะครับคนอื่น
คนอื่นคนอื่นแบบเริ่มรู้ยังแฟนๆรู้ยัง
แฟนๆคนอื่น
นางเอก เอ็ม วี
เห็นบางคนเนี่ยมาคอมเมนต์แล้วว่ามีนางเอกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าผม เอางี้ดีกว่ามีคู่เต้นแล้วกัน
อะไรนะ
มีคู่เต้น
เอาแล้ว
มีคู่เต้นยังไม่ spoil เดี๋ยวรอ spoil วันนี้เพราะว่าเดี๋ยววันนี้เนี่ย
วันนี้มา
เขาจะลงแล้วมี hint ละมี hint ละใช่หนึ่งทุ่มนะครับทาง ไอ จี ของ M Choice Music ใช่
เรามีเซอร์ไพรส์มาครั้งนี้ถือว่าเซอร์ไพรส์แฟนๆนะใครรออยู่เซอร์ไพรส์นะ
ก็ก็เซอร์ไพรส์นะอาจจะเซอร์ไพรส์แต่บางคนก็อาจจะ อาจจะมีแบบเดาๆไว้แล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคิดว่าเซอร์ไพรส์
นี่ที่เขาเดาถูกไหมที่เขาเดาถูกไหมมีมีเฉียดเฉียดไหมมีเฉียดเฉียดไหม
ไม่บอกดีกว่าเนี่ยเริ่มใกล้แล้วเริ่มเริ่มใกล้แล้ว
ใกล้ตัวเราหรือเปล่า
<laughs> เออ ใกล้ตัวเราหรือเปล่า ไม่ใกล้ไม่ไกล ไม่ใกล้ไม่ไกลแต่ว่า คิดว่า ตอนแรกที่ชวนคนนี้มาเพราะว่าคิดว่ามาทำด้วยกันแล้วอาจจะสนุกซึ่งสนุกจริงๆใช่อยากให้เราติดตามใน เอ็ม วี
แอบเดาในใจแล้ว
เอ้ยอย่าเพิ่ง <laughs> เก็บไว้ก่อน <laughs> อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเก็บไว้ก่อน
ถูกเราเดาถูก
<laughs> ครับครับครับ
แต่วันนี้รู้เลยป่ะหรือว่าวันนี้แค่แบบนี้วันนี้เห็นนางเอกเลยไหม
อย่างวันนี้เป็นเอ่อเป็นหินเฉยๆเป็นแบบว่าให้ให้ออกมาแบบเดาๆกันว่าเป็นใครอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าหินออกมาปุ๊บคิดว่าแฟนๆน่าจะพอเดาได้
ไม่แน่ใจต้องรอดูเออแต่อาจน่าจะน่าจะเดาได้แหละน่าจะเดา <laughs> กลัว <laughs> เดี๋ยว spoil ครับผม ใช่ใช่
มีรุ่นน้องในค่ายเดียวกัน
ใช่ ถูกต้อง
เป็นยังไงบ้าง
โอ้โหบอกเลยว่า ความสามารถนี่คือแน่นเครื่องเลยแล้วก็แบบทุกคนน่าจะได้เห็นแล้วเนาะทาง M Choice งานวันงาน M Choice เนาะได้แบบมีการเปิดตัวเต้นเพลง Masterpiece ที่เป็นซิงเกิลแรกของน้องๆด้วย You're my masterpiece ได้แค่นี้จริงๆโหเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะไปเป็น trainee ไงเออเดี๋ยวแบบเออไม่ได้เดี๋ยวเราจะ ทับลายกันไม่ได้
เป็นยังไงบ้างน้องๆกลุ่มนี้สำหรับเราแล้ว
น้องๆก็มีความสามารถมากแล้วก็น่ารักทุกคนเลยคือแบบว่าอายุแบบ คือความสามารถเกินอายุไปแล้วอ่ะใช่ใช่เก่งมากๆเก่งมากๆแล้วก็เป็นกำลังใจให้น้องๆอยู่เสมอครับผมใช่
เริ่มแบบว่ามีเด็กๆในสังกัดเพิ่มขึ้นมาแล้วเริ่มมี featuring กันได้
ใช่ถูกต้องมีก็อาจจะ อาจจะมีในอนาคตเพราะว่าจริงๆเดี๋ยวน้องๆก็เห็นความสามารถและเต้นได้ร้องได้อะไรเงี้ยก็อาจจะให้มาช่วยพี่ซะหน่อย <laughs> อาจจะมีเพลงส่งให้น้องน้องๆช่วยเต้น cover เต้นอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับ
ตาม
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ
หลายๆคนอาจจะรู้สึกรู้สึกว่าคิดถึงจัมในมุมของซีรีส์
โอ้โหครับ
มีแววไหม
เอ่อก็จริงๆ ตอนนี้ก็ยังอ่ะเรียกเขาเรียกว่าเปิดโอกาสเข้าไป cast อยู่ ตอนนี้ก็สามารถติดต่อเข้าไป cast ได้ครับผม ส่วนหนังก็จะมีเอ่อปลายปีนี้เป็นหนังที่เล่นกับใบปอครับ ก็ก็ฝากด้วยครับ ทางช่องทางสตรีมมิ่งของ Prime Video ครับ
ก็ต้องรอลุ้นแต่ซีรีส์นี่คือยังไงเราก็แบบไม่ อาจจะมีมีลุ้นเหมือนกัน
อาจจะมีลุ้นเหมือนกัน แต่ อาจจะมีลุ้นยังเปิดยังเปิดกว้างอยู่ ใช่ใช่อยากเล่นนะ อยากเล่นนะ
นี่กำลังจะถามเลยอยากเล่นใช่ไหม
อยากเล่นอยากเล่น
<laughs> นึกว่าจะโฟกัสแค่ศิลปิน
อ๋อผมได้หมดเลยผมได้หมดเลยแต่แต่ส่วนตัวเนี่ยผมผมผมคิดว่าสามารถ balance ได้นะการแสดงกับงานร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยใช่
อ่ะงั้นไหนๆเดี๋ยวเย็นเย็นนี้เนาะเรามี spoil แบบว่า เอ็ม วี เพลงเพลงใหม่แล้วเราลองแบบสักนิดนึงไหม hint สักนิดนึงก่อนเวลาสักนิด
โอ้โหไม่ได้เลยอ่ะเพราะว่า คืออยากให้ทุกคนงี้ต้องพูดอย่างนี้ก่อนว่า อยากให้ทุกคนเนี่ยรอติดตามโพสต์ทาง ไอ จี M Choice Music ดีกว่าเพราะว่ามันจะมันจะ ตื่นเต้นกว่าเยอะ
ได้เลย
ใช่ใช่
อ่ะฝากให้แฟนติดตามเลยค่ะ
ครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับอ่าผลงานเพลงชิ้นล่าสุดนะครับผมจะปล่อยวันที่ สิบแปด กันยายนนี้ครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับแล้วก็มีผลงานภาพยนตร์ที่เล่นกับน้องใบปอนะครับเรื่อง เรื่องผีแม่ซื้อนะครับ The Host ทาง Prime Video ครับผมฝากด้วยครับ <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับ